สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้พามารู้จักกับต้นไม้ต้นหนึ่งครับ มีใบสวยทรงพุ่มดีครับ เหมาะสำหรับการปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกบังแนวนะครับ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่มีลักษณะใบที่สวยงามครับ แล้วก็ชอบขึ้นเป็นกอครับ เขาชื่อว่าต้น ชำมะเลียง ชำมะเลียงออกดอกเป็นช่อนะครับ เป็นพวงใหญ่ ดอกสีสวยครับ ออกเกือบตลอดทั้งปีครับ เมื่อติดผลจะเป็นผลสีแดงๆครับ แล้วเมื่อผลสีดำเนี่ย จะรับประทานได้ครับ รสชาติอร่อยครับ มีหวานนิดๆนะครับ นะครับ ลักษณะของชำมะเลียงครับ ดูลักษณะการติด ลูกของเขาสิครับ เป็นผลไม้ไทยซึ่งน่าปลูกไว้ตามสวนนะครับ มีพื้นที่เล็กๆในหมู่บ้านตามในกรุงเทพมหานคร หรือว่าตาม บ้านเรือนต่างๆนะครับ แม้แต่ปลูกในคอนโดก็ได้ครับ ใส่กระถางไว้ทรงใบสวยมากนะครับ อืม รสชาติฝาดนิดๆนะครับ อมหวานหน่อยๆครับ อร่อยครับ วันนี้รายการ Go with me ก็จะนำเอา ผลชำมะเลียงสีม่วงเข้มนะครับ ไปคั้นแล้วทำน้ำชำมะเลียงอร่อยๆ ไว้ทานเป็น น้ำดื่มในช่วง อากาศเปลี่ยนฤดูอย่างนี้นะครับ แตกยอดอ่อนพร้อมกับแทงช่อดอกครับ ชำมะเลียงในต้นไม้เป็นต้นไม้ที่สวยงามจริงๆครับ ช่อดอกเป็นพวงนะครับ อันนี้ดอกโรยไปสักนิดนึง ช่อดอกเป็นพวงอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวก็จะติดดอกออกผลเป็นเมล็ดชำมะเลียงสีดำๆที่สวยงามครับ ต้นชำมะเลียงเป็นต้นไม้ของของประเทศไทยเนี่ยครับ อยู่ในเขตภาคพื้นของเซาท์อีสต์เอเชีย ครับเป็นพันไม้ที่มีคุณค่านะครับทรงพุ่มสวยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ ผลเนี่ย รสชาติหวานออกฝาดนิดๆนึง ต้องกินผลที่เป็นสีม่วงเข้มนะครับ เอาไปทำน้ำชำมะเลียงก็ได้นะครับ หรือกินสดก็ได้นะครับ ชุ่มคอชื่นใจนะครับ แล้วก็ การปลูกนี้จริงๆเขาชอบพืชเป็นพืชที่ชอบขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับ ดินแฉะๆ แต่ก็สามารถปลูกในที่ที่แห้งแล้งได้นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกในกระถางดีที่สุดครับ สวยงามมาก กระถางขนาดใหญ่เนี่ยสามารถจะออกลูกได้ ปกติจะออกดอกในช่วงหน้าหนาว ติดผลในช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับ แต่ความจริงแล้วถ้าสังเกตดีๆแล้วชำมะเลียงของผมเนี่ย จะติดลูก หน้าฝนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็สามารถจะออกดอกติดผลได้เกือบตลอดทั้งปีครับ แนะนำให้ปลูกครับ สำหรับผู้สนใจที่จะปลูกชำมะเลียงไว้ประดับบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อทางศูนย์เพาะชำกล้าไม้หลายแห่งครับ มีการเพาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนมีเหลืออยู่บ้างนะครับ ไปติดต่อได้สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้ หรือไปตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีขายอยู่เป็นต้นไม้โบราณของไทยครับ ทรงพุ่มสวยครับ ก็ นี่คือบรรยากาศของต้นชำมะเลียงในช่วง เดือน กุมภาปลายกุมภานะครับ ต้นมีนาอากาศเย็นๆสบายๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นี่คือถุงกล้าชำมะเลียงครับ จากแปลงเพาะชำ ของสวนพืชศาสตร์พุแคที่จังหวัดระยองให้มาครับ สิบต้น ได้มาเสร็จปั๊บผมมาขยายใส่กระถางใหญ่ ใช้เวลาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนครับ ก็ได้ไซส์ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซนครับ ลักษณะใบก็สวยงามมากครับ เป็นไม้ประดับที่ดีนะครับ ปลูกตามแนวรั้วนะครับ ให้ร่มเงากรองอากาศที่ดีครับ ชวนกันมาปลูกชำมะเลียงกันให้ทั่วๆเลยครับ ให้บ้านเราเป็นสีเขียว ครับสำหรับวันนี้รายการ Grow with Me ขอจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Preview. Preview.